โอ้ ปีขี้หื้อขี้ฮากเนาะ
เมื่อคืนเนี่ย
ตี 3
ตี 3 ตี 3 ว่ะ
ตี 3
โอ้โห ยัง
เร็วขนาดนี้หรอ ปะล่ะ
เนี่ยก็พอดาดนั่นกะ ครับ ไว้ดาดน้ำเนี่ย
เอ้า
เนี่ยก็พอดาดนั่นกะ ครับ ไว้ดาดน้ำเนี่ย
เท่าที่ทราบตอนนี้พื้นที่เกษตรยังไม่ได้รับรายงานนะเพราะว่าน้ำหลากแต่ว่าพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็ท่วมแป๊บเดียวแล้วก็แห้งลง ก็เหลือที่จะมาเคลียร์ความสะอาดทำความสะอาดนะครับที่โคลนที่ดิน นะครับทรัพย์สินก็ไม่มีได้รับความเสียหายนะครับพื้นเกษตรก็ ถือว่าท่วมเร็วแห้งเร็วก็ยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็มีเส้นทางตอนนี้ที่ทราบอยู่เส้นทางบ้าน หมู่ 12ห้วยยาโนบนครับบ้านห้วยยาโนบนเส้นทางมีขี้โคลนมาปิด ก็ใช้รถไถดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็สะพาน เหล็กข้ามลำน้ำจันทร์ตรงบริเวณซอย 3ของบ้านห้วยยาโนก็น้ำพัดขาดนะเป็นทรัพย์สินของอบต.สะพานเหล็กกว้างประมาณ2 เมตร อันนี้ก็รอน้ำลดเดี๋ยวซ่อมแซมนะครับเป็นการเข้าพื้นที่การเกษตร นะครับส่วนด้านล่างโดยเฉพาะหมู่ 1 2 3 4ด้านล่างในตลาดที่ติดตลาดเนาะตอนนี้ก็รอน้ำลด ตามธรรมชาติเพราะเป็นที่ต่ำก็คาดว่าประมาณ4 ชั่วโมงน่าจะ สงบ